จากบทเรียนที่แล้วนะคะ เราได้ลองทำการจัดให้เป็น wallpaper iPhone ตอนนี้เราจะลองทำให้เป็น wallpaper ของจอคอมกันดูค่ะ ก็เลือกขนาดได้เลย อันนี้เราเลือกเป็นจอ 4K นะคะ จริงๆแล้วขนาดที่โชว์จะเป็น 72 dpi แต่ว่าเราตั้งใจว่าไหนๆทำแล้วเผื่อไว้ปริ้นหรืออะไรด้วยก็เลยตั้งเป็น 300 ค่ะ ก็เมื่อได้แล้วก็กดตกลงเลย แล้วก็ใช้วิธีเดิมเลยค่ะ ก็คือการนำภาพพระพิฆเนศและก็เหล่าบรรดาสาวกหรือว่าของตกแต่งของเรานะคะ มาจัดวาง จะใช้หลักการเดิมทุกอย่างเลยค่ะ คล้ายๆกันเลย แต่ว่าอยู่ที่ขนาดจอของเรานะคะ เดี๋ยวอันนี้จะลองทำสีโทนอื่นดู แล้วก็เดี๋ยวจะลองใช้เทคนิคอื่นๆดูนะคะ เผื่อว่าเป็นไอเดียสำหรับเพื่อนๆ แล้วก็ต่อมาเราก็ใช้เป็นตัวพื้นหลังค่ะ ที่ทำให้ดูมี texture นะคะ อันนี้จะเป็นแบบสี solid ก็จะรู้สึกว่ามันเหมือนธรรมดาไปเนาะ เดี๋ยวลองมาดูเทคนิคอื่นๆกันค่ะ อันนี้ลองปัดปะสีดู ถ้าสมมุติว่าไม่ไล่เกรเดียนนะคะ เพื่อนๆเองก็สามารถใช้วิธีนี้ได้ค่ะ ล่ะ อันนี้เป็นบัตรที่เราเคยบอกไว้ว่าเดี๋ยวจะได้ใช้แน่นอนตอนที่แนะนำบัตรกันในบทเรียนก่อนหน้านี้นะคะ ตอนนี้เราก็เอามาใช้เรียบร้อยก็คือดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองนี่เอาไว้สำหรับไหว้เทพเจ้าฮินดูได้ค่ะ แล้วก็นอกจากดอกดาวเรืององค์พระพิฆเนศท่านก็จะมีดอกชบาสีแดงด้วยที่ท่านชอบนะคะ แต่ว่าภาพนี้น่าจะเหมาะกับดอกดาวเรือง แล้วก็ลองใช้ดอกดาวเรือง2 layer ค่ะ ทำให้รู้สึกว่ามันมีระยะนิดหน่อยนะคะ อาจจะ2หรือ3 layer ก็ได้ค่ะ ก็ปรับไปแล้วก็เนื่องจากว่าเขาไม่ได้ทำมาเป็นแนวสีน้ำนะคะ เราก็จะต้องปรับให้มันมีความมีสิ่งที่รู้สึกได้ว่าเป็นสีน้ำหรือว่ามีความเลอะเทอะนิดหน่อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราทำขึ้นมานะคะ ก็คือเอาบัตรสีน้ำมาปาดทับค่ะ แบบนี้ ปัดปัดปัดมันลงไปหน่อยนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องเน้นความเนียบก็ได้ค่ะ เพราะว่าตัวกลีบดอกดาวเรืองมันก็จะมีความยุบยับอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีความยุ่ยอยู่แล้ว แล้วก็ texture สีน้ำเราก็เป็นแนวที่เราใช้กับองค์พระพิฆเนศด้วยค่ะ แล้วก็จะเก็บให้เป็นชั้น layer แบบนี้นะคะ ก็ทำทั้งข้างล่างทั้งข้างบนค่ะ ทำไปเรื่อยๆ จริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถที่จะตกแต่งเป็นสไตล์ของตัวเองได้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นแนวทางเฉยๆค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น texture นะคะ ที่เราเอามาลองใส่ดู ตัวนี้จะเป็น pattern ค่ะ ของ Clip Studio ที่เราสามารถโหลดมาใช้จากตัว Asset Store ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเอามาใช้ดู ก่อนใช้ต้องปรับให้เป็น Raster Layer ก่อนนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเทคนิคที่ทำให้เบลอค่ะ จะคล้ายๆกับของ Photoshop เลย ก็คือการเบลอพื้นหลังนะคะ อันนี้จะเป็น Gaussian Blur แล้วเราก็เน้นให้ดูมีมุมมืดหน่อยค่ะ เราจะลองทำให้ดูออกมูดแบบ รวยๆ สีทอง สีม่วง ก็จะ เข้าทฤษฎีสีที่เราเคยสอนไปนั่นก็คือสีทองให้ความรู้สึกถึงความร่ำรวย แล้วก็สีม่วงให้ความรู้สึกถึงความสูงส่งนะคะ แต่ว่าเนื่องจากงานเราเป็นสไตล์สีน้ำ ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องเบลอมันนิดๆหน่อยๆค่ะ เพื่อให้ยังดูว่างานเรามีกิมมิคของความเป็นสีน้ำอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเบลอๆแบบนี้ ปรับพื้นหลังสักหน่อยนึง โดยการเล่นกับ layer แบบนี้ค่ะ ก็ปรับแบบที่ชอบได้เลย แล้วก็ อันนี้เราจะลองเอา บัตรอื่นที่เราโหลดมานะคะ เอามาใส่ดู อันนี้เป็นเหมือนบัตรโปรยเงินโปรยทองเลย แต่ว่าเพื่อนๆต้องเช็คดูให้ดีนะคะ เพราะว่าถ้าเรากดผิดไปกดเอารูปภาพมาแล้วมันจะโยนเข้ากล่องบัตรไม่ได้ค่ะ นี่ อันนี้โยนได้แล้ว เพราะว่าเมื่อกี้เรากดไม่ได้ดู ก็เป็นตัวอย่างนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆลากเข้ากล่องบัตรและ เอ๊ะ ทำไมมันเข้าไม่ได้อะ ก็เป็นเพราะว่าเหตุผลนี้แหละค่ะ เราเผลอไปอาจจะไปเอารูปภาพหรืออย่างอื่นเข้ามานะคะ ตัวโปรแกรมก็จะไม่อนุญาต จากนั้นก็ปรับ ตัวเงินที่ลอยในกระดาษค่ะ จะเห็นว่า บัตรที่เราใช้นะคะ อันนี้เป็นธนบัตรของไทย ออกแบบโดยคนไทยที่เขาเอามาแจกในclipstudioค่ะ ก็ ลอง เอามาปรับกันดูนะคะ บางทีก็เหมาะกับเราเนาะ ดูอันนี้จะเป็น feel แบบรวย ส่วน คลิปที่เป็น ปก iPhone นี้ อันนี้ก็จะเป็นอีก mood หนึ่งนะคะ อันนี้ก็ปรับพื้นหลัง เรื่องปรับสี อันนี้เราสามารถใช้พวกเครื่องมือ หรือว่า ใช้ตัวบัตรก็ได้นะคะ เช่นอันนี้เรา ทำสีให้มีรัศมีด้านหลังค่ะ ก็จะปรับนิดนึง แล้วก็ เบลอมันนิดหน่อย ให้พอรู้สึกว่าเวลามองแล้วจุดตรงกลางจะเด่นค่ะ ก็ดึง curve ลงมานิดนึง อันนี้ก็จะให้ feel ที่ดู ร่ำรวยร้อนแรงอบอุ่น ดูทรงพลังนะคะ สีส้มเป็นสีของพลังเนาะ ท่านก็เหมือนกับกำลังประทานพรให้เรารวย ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่ง แล้วก็แสงตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือน rim light ค่ะ เวลาที่เราถ่ายแล้วย้อนแสงมันจะมีแสงเข้ามานะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นคอร์สที่ไม่ค่อยเน้นเก็บ detail เท่ากับพวก Splash Art Game นะคะ แล้วก็จะใช้ rim light แค่นุ่มๆนวลๆ พอให้เห็น ละเลื่อละเลื่อแบบนี้ค่ะ จะไม่เก็บแบบ เส้นต่อเส้น ขนเป็นขน ผมผมเป็นผมเป็น อะไรนะคะ ก็จะเอาแบบนุ่มๆแบบนี้ค่ะ เรามาแนวนุ่มๆกันเนาะ นี่ค่ะ ก็ปรับจนพอใจแล้วก็ลองปรับโทนสี curve ตัวนี้ดูได้นะคะ อันนี้เราพอใจของเราแล้วว่าเอาแบบนี้ละ ก็เก็บ detail เล็กๆน้อยๆให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ บัตรตัวนี้ จริงๆมันเป็นบัตร Galaxy นะ แต่เราเอามาใช้แบบนี้ก็คือ มันทำให้ดูฟุ้งฟิ้งและดูมีพลังได้จริงๆค่ะ ก็คือเรา สามารถเอาบัตรอะไรก็ได้มาประยุกต์ ใช้นะคะ จริงๆอันนี้เป็น Galaxy แต่ว่าพอเอามาใช้กับอันนี้แล้ว ค่อนข้างสวยทีเดียวค่ะ เพื่อนๆก็ลองโหลดมาใช้กันได้นะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เราปรับ texture สีน้ำไว้ข้างบน อันนี้ก็ลองปรับดูกับ layer นะคะว่าแบบไหนเหมาะสม แล้วก็ค่า opacity ประมาณเท่าไหร่ อันนี้ก็ น่าจะเป็นที่พอใจของเราแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ไฟล์นะคะ ถ้าจะเซฟ เดี๋ยวดูให้เรียบร้อยก่อน จริงๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำงานอย่างเรานะคะ การตั้งชื่อไฟล์สำคัญมาก อันนี้เป็นตัวอย่างที่ในเวิร์กช็อปอาจจะเป็นตัวอย่างที่ยังไม่ค่อยดี เพราะว่ามีบางส่วนที่ไม่ได้ตั้งชื่อไฟล์หรือว่าแยก layer นะคะ เดี๋ยวก็จะทำให้ดูว่า เราแยก part layer แล้วเวลาที่เราแก้งานหรือว่ากลับมา แก้ไขมันอีกครั้ง ทำมันอีกครั้ง หรือว่าเอา element มันไป ใช้กับภาพอื่นๆนะคะ ก็จะไม่เสียหายมาก ดีกว่าการเซฟทับไปเรื่อยๆ หรือว่าเซฟเป็น JPEG นะคะ อันนี้เรา จะไม่ค่อย นิยมเท่าไหร่ อันนี้ก็ตั้งชื่อโฟลเดอร์ให้เรียบร้อยค่ะ ก็ตั้งชื่อ เอาที่แบบเราเข้าใจหรือว่า เรารู้อะค่ะว่าอันนี้คืออะไรนะคะ ก็ จริงๆใครจะไล่ตั้งชื่อให้ครบเลยก็ได้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่าง เวลาจะตั้งชื่อกด คลิกค่ะ คลิกที่ตัว ชื่อของมันนะคะ มันจะ double click แล้วทีเนี้ยเราก็พิมพ์ชื่อลงไปได้ค่ะ รองรับทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ จริงๆก็รองรับหลายๆภาษานะคะ พอรู้สึกว่าสมมติว่าเราตั้งชื่อเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะรู้สึกว่าโอเคแล้ว แล้วเราก็จะเซฟกันค่ะ ก็ save as เป็นคลิปสตูก่อนนะคะ ก็จะเซฟเป็นไฟล์คลิปสตูค่ะ ก็ตั้งชื่อ ตามที่เราต้องการนั่นแหละค่ะ แต่การตั้งชื่อที่เป็นระบบก็จะทำให้การทำงานออกมามีประสิทธิภาพ แล้วก็หาไฟล์ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ก็ พิมพ์ชื่อที่ต้องการ อันนี้ก็คือเซฟเสร็จแล้ว นี่ค่ะ มันกำลัง render เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะลอง Export กันดูค่ะ คราวนี้เราจะลอง Export เป็น PSD นะคะ แปลว่า มันสามารถที่จะนำไปใช้กับไฟล์ Photoshop ได้ค่ะ อันนี้ก็คือ ไม่ต้องแก้ไขอะไรเพิ่มเติมนะคะ หรือถ้า บางคนเขาอยากให้เป็น CMYK ก็แก้ได้ค่ะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว Export ง่ายแค่นี้เองค่ะ ก็ แต่ว่าบางทีต้องดูด้วยนะคะ เพราะว่าบาง layer อาจจะไม่แสดงผล เช่น layer text หรือว่าอะไรแบบนี้ เพราะว่า เขาข้ามโปรแกรมกัน ข้าม environment แล้วมันจะมีปัญหาค่ะ ก็รอ render สักครู่ อันนี้เราไม่ใช้แล้วเราก็ปิดค่ะ ไฟล์ไหนที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เราก็ปิด ก็ไม่ต้องไปเซฟทับมัน นะคะ ต่อไปเราจะลองเปิดไฟล์นี้ค่ะ นี่ตัวนี้เป็น PSD นะคะ มี clipstudio มี PNG แล้วก็มี PSD เพิ่มขึ้นมาค่ะของ Photoshop นะคะ นี่ ใช้ได้ อันนี้จะเป็นตัว PNG รวม layer มาแล้ว สามารถเอาไปตั้ง wallpaper ได้เลย เนื่องจากปกติแล้วนะคะ โซเชียลมีเดียจะมีขนาด ภาพที่เหมาะสมในการแสดงผลอยู่ค่ะ เวลาที่เราทำงานแล้วเราต้องการโปรโมทนะคะ บางครั้งเราก็จำเป็นที่จะต้องหาภาพขนาดที่เหมาะสมค่ะ อันนี้เราสามารถลอง search ดูในเว็บไซต์ต่างๆได้นะคะ เช่น ภาพที่เหมาะสมของปี 2020 ปี 2023 ของเว็บไซต์อะไร อันนี้ตัวอย่างก็คือเราจะลองทำ ภาพที่เหมาะกับการโพสต์บนไทม์ไลน์ Twitter นะคะ หรือในปัจจุบันชื่อ X เรียบร้อยแล้ว ก็ได้เป็นขนาดมาค่ะ จากการกรอก เป็นไซส์ที่ดูตามเว็บเขาแล้วเขาบอกว่าใช้ขนาดนี้นะคะ อันนี้เราก็จะลองมาจัดรูปแบบดู ก็เลือกไฟล์ที่เราคิดว่าเราจะใช้มาค่ะ ก็คือไฟล์เดิมของเราเลย ไฟล์ต้นแบบเราเลย จะเห็นได้ว่าวาดครั้งเดียวสามารถใช้ได้หลากหลายจริงๆ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นการจัดวางแบบง่ายๆ พอเป็นไอเดียนะคะ ซึ่งนอกจากการจัดวางแบบนี้ใน clipstudio แล้วอะค่ะ มันยังสามารถที่จะใช้เว็บอื่น หรือว่าตัวช่วยอื่นๆในการจัดทำได้อีกนะคะ เช่น Canva หรือว่าโปรแกรมอื่นๆ แต่ว่าอันนี้เราก็จะลองจัดแบบ Clip Studio ให้ดูนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นแบบสไตล์ที่เราทำในหลายๆคลิปค่ะ แล้วเราจะเอาองค์ท่านไว้ตรงกลางนะ อยู่ตรงริมแล้วมันดูแบบไม่สมดุล ก็เว้นขอบไว้หน่อยนึงค่ะ แล้วก็กดตกลง แล้วก็ Copy Layer ไว้หน่อยนึงนะคะ เราจะเอาเหมือนกับเป็นเงาองค์ท่านไว้ข้างหลัง แต่เดี๋ยวดูก่อนว่า work ไหม ไม่ work เนาะ ก็ลองเป็นพื้นหลังแบบอื่นกันค่ะ ก็มาที่ไฟล์ของเราตัวนี้ ถ้าเกิดว่าเราก๊อปมาจาก layer ที่เราไปย่อไว้เล็กๆแล้วอะค่ะ มันจะแตกแบบภาพเมื่อกี้นะคะ ซึ่งดูเราไม่ work เลย วิธีที่ดีก็คือการไปก๊อปมาใหม่ค่ะ อย่าก๊อปจาก layer ที่เราแยกขนาดเอาไว้เป็นอันเล็กๆแล้วนะคะ เพราะว่าอันนั้นมันจะแตกก็แนะนำให้ไปก๊อปเอาจากไฟล์ใหญ่ค่ะ ต่อมาก็เดี๋ยวลองใส่พื้นหลังดูเนาะ ก็เป็นอันนี้ละกันค่ะ จะเป็นคล้ายๆกับคลิปก่อนๆหน้าเลยก็คือการใช้ pattern นะคะ ตัวนี้ก็จะมีให้ดาวน์โหลด หรือจริงๆแล้วเราอาจจะเอาภาพอื่นมาใส่ หรือวาดพื้นหลังขึ้นมาก็ได้ค่ะ ได้ทั้งหมดเลย อันนี้ก็ปรับให้ดูองค์ท่านดูบางๆ ข้างหลังดูแบบเป็นเหมือนพลัง เป็นเงาสะท้อนออกมานะคะ แล้วก็ปรับสีด้วยโทน curve ค่ะ โดยมากแล้วเราจะชอบดึงกราฟลง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะคะ ก็ปรับ clipping เฉพาะตัว layer ได้ค่ะ ก็คือ clipping มันเอาไว้แบบนี้ มันจะไม่ไปแสดงผลกับทุก layer จากนั้นบัตรเดิม บัตรเจ้าประจำของเราค่ะ ก็จะได้คุมธีมกับอันอื่นๆด้วยเนาะ แล้วก็มาลองปรับ เป็นแบบ opacity ที่ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นธีมเหมือนกับสวรรค์ มีพลังออกมานะคะ ก็ปรับสีดู น่าจะใช้สำหรับเป็นตัวอย่างค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆสามารถจัดวางในแบบที่แตกต่างออกไปได้นะคะ หรือแม้แต่ในอนาคตถ้าคอร์สนี้เผยแพร่แล้ว เพื่อนๆได้เปิดดูแล้ว แล้วรู้สึกว่า ตอนนี้ขนาดภาพในโซเชียลมีเดียต่างๆมันไม่ตรง เพื่อนๆก็สามารถแก้ไขให้ เป็นแบบปัจจุบันได้เลยนะคะ ก็สามารถใช้คลิปนี้เป็นแนวทางได้ค่ะ แต่โดยทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยว่า ตอนนี้ปีนี้ปีนั้นเขาใช้แบบไหนกันอยู่นะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราโพสต์ลงไปแล้ว ภาพเราจะได้แสดงผลพอดีค่ะ อันนี้พอเราปรับเรียบร้อยแล้วนะ ก็ คิดว่าจะต้องตกแต่งอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นข้อความดีกว่าเนาะ เนื่องจากฟอนต์ส่วนใหญ่แล้วมีลิขสิทธิ์นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้ฟอนต์ที่ ดู basic แต่ว่าไม่ผิดลิขสิทธิ์กัน เพราะว่าเวลาที่เราโพสต์ลงไปในโซเชียลมีเดียหรืออะไรก็ตามนะคะ เพื่อนๆ ฟอนต์เนี่ยค่ะ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน เพราะว่ามันอาจจะผิดลิขสิทธิ์ก็ได้ แล้วก็เราอาจจะต้องเสียเงินหรือจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้กับเจ้าของเขานะคะ เพราะว่าบางครั้งบางตัวเขาทำมา ไม่ได้ให้แจกฟรี แต่ว่า เราจะต้องจ่ายให้เขาค่ะ เป็น commercial use ซึ่ง ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะ เราไม่ควรละเลย ดังนั้น ก็ เดี๋ยวจะลองใช้ฟอนต์ธรรมดาธรรมดาดูก่อนนะคะ เอาล่ะ เครื่องนี้ก็จะไม่ค่อยมีฟอนต์เท่าไหร่ เดี๋ยวตัวอย่างวันนี้ก็น่าจะเป็นฟอนต์ที่ดูธรรมดาธรรมดา แต่ถ้าเกิดว่าใครมีเงินที่จะสนับสนุนฟอนต์ลิขสิทธิ์หรือว่าหาฟอนต์ที่ถูกลิขสิทธิ์ free to use นะคะ ก็แนะนำมากๆเลยค่ะ ให้ ใช้ฟอนต์ที่ถูกลิขสิทธิ์หรือว่าได้รับอนุญาตแล้วนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเราอาจจะมีการฟ้องร้องหรือว่ามีปัญหาภายหลังได้ค่ะ ที่แนะนำเลยก็พวกตระกูล Google Font หรือว่าเป็นฟอนต์ต่างประเทศนะคะ แล้วเขาจะเขียนเอาไว้เลยว่า free for use หรือว่าอะไรก็ตาม แล้วก็ดูแล้วก็อ่าน condition ให้ดีๆค่ะ ตัวนี้จะเป็นฟอนต์ฟรีที่เราสามารถใช้ได้นะคะ เดี๋ยวลองเอาตัวนี้เป็นตัวอย่างก่อนนะ ใส่ขอบก็ได้นะ แต่ว่า ตัวใส่ขอบอันนี้นะคะ สโตรกตัวนี้ จะมีความ ลูกเล่นไม่เยอะเท่ากับ Photoshop ค่ะ ต้องยอมรับว่า Clip Studio จัด ตัว เทค หรือว่าข้อมูลพวกนี้ยังไม่ค่อย ดีเท่ากับโปรแกรมอื่นๆนะคะ แต่ว่าสามารถใส่ได้ชั่วคราว ใส่งานที่ไม่จริงจังมากได้ค่ะ ก็ต้องใช้ให้ถูกโปรแกรมเนาะ แต่ก็หวังว่าในอนาคตจะพัฒนาขึ้นไปอีกเรื่อยๆค่ะ เพราะพัฒนาอยู่ตลอด อันนี้ก็ลอง เล่น กับ layer กับ gradient ด้วยนะคะ ที่เลือกใช้คำนี้เพราะว่าโอมศรีคเนสายะนมหา คือบทสวดที่เราเอาไว้สำหรับ สรรเสริญสำหรับบูชาองค์พระพิฆเนศค่ะ แนะนำว่าสวด 3 5 7 หรือว่า 9 จบนะคะ ปกติแล้วเราจะสวดก่อนที่จะบูชาเทพองค์อื่นๆกันค่ะ อันนี้เป็นพื้นหลังนะคะ ทำจาก บัตรต่างๆเอามาประกอบกัน เป็น เหมือนกับรัศมีออกมา เดี๋ยวจะลองทำรัศมีพุ่งด้วยการใช้เครื่องมือค่ะ นี่ใช้ตัวนี้ ตัวนี้ค่ะ Radial Blur ทีนี้มันก็จะมีความเป็นเหมือนกับแสงพุ่งออกมานะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกได้จากค่าข้างล่างเนี่ยค่ะ ว่าต้องการให้ smooth หรือว่าอยากให้มันเป็นเหลี่ยมๆเป็นกล่องๆนะคะ อันนี้ของเราก็เลือกให้มัน เป็นรัศมีออกมาค่ะ ก็จะเป็นไซส์ภาพที่ถ้าโพสต์ลงใน Twitter ก็จะขนาดพอดีนะคะ แล้วก็ปรับแต่งอะไรเล็กๆน้อยๆตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยค่ะ อย่างของเราก็เดี๋ยวเราจะลองปรับ โน่นปรับนี่นะคะ ทำให้สีเทคมันดูบางขึ้นหรือว่า ดูไม่ขัดตามาก เพราะว่าตัวฟอนต์ก็ขัดตาอยู่แล้ว นี่ก็เลือกโทนสีค่ะ แต่แนะนำว่า ถ้าจะจัดเทคจริงๆ แนะนำเป็นตัวโปรแกรมอื่นนะคะ Clip Studio โดยมากแล้วที่เขาจัดเทคกัน เขาจะใช้สำหรับพวกทำ webcomic ค่ะ webcomic หรืออะไรแบบนี้จะไม่ค่อยมีเทคที่ยุ่งยากหรือซับซ้อน เขาก็จะใช้ทำกันในนี้เลย เพราะว่า มันเป็นโปรแกรมที่ต่อยอดมาจาก Manga Studio ก็เอาไว้สำหรับเขียน comic นะคะ อันนี้เราก็เสร็จแล้วเรียบร้อย ตั้งชื่อไฟล์ แล้วก็ ต่อไปเราจะลองมาต่อยอดเป็น flashcard กันนะคะ เป็นการ์ดเล็กๆเหมือนการ์ดอวยพรค่ะ หรือบางคนอาจจะ พลิกแพลงเอาไปทำเป็นตัวไพ่ยิปซี เป็นไพ่ทำนายก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ลองเลือก template ดูค่ะ เอาเป็นตัวนี้ อันนี้จะเป็นวิดีโอที่เร่ง speed นะคะ ก็จะทำสำหรับเป็นเวิร์กช็อปไอเดียให้ดูกันค่ะ ว่าเราสามารถที่จะ พลิกแพลงภาพของเรานะคะ มาไว้ในโปรแกรมอื่นก็ได้ เว็บไซต์หรือแพลตฟอร์มอื่นๆนะคะ เพื่อเอามาใช้งานได้เหมือนกัน อันนี้ก็ จะทำเป็นการ์ดค่ะ เป็นการ์ดสำหรับ สั่งปริ้นนะคะ ก็จะปริ้นออกมาได้ แล้วภาพก็จะไม่แตกค่ะ ก็จะเป็นการ์ดไฟล์ขนาด A4 นะคะ การ์ดชิ้นหนึ่งก็จะประมาณเล็กกว่า A6 นิดนึงค่ะ เพราะว่าตัดขอบออก อันนี้ก็เลือกเป็นภาพ พื้นหลังตัวอย่างนะคะ จาก Canva ค่ะ ก็จะเลือกให้หลากหลาย มีหลายๆแบบนะคะ สังเกตจากคู่สีก็ได้ค่ะ เราจะรู้สึกเลยว่าการมีสีทองแทรกอยู่ เป็นไปตามทฤษฎีที่พูดไว้ เนี่ยค่ะ แล้วก็ปรับ เลือกให้เข้าเซตกันก็ได้ค่ะ เผื่อมีไอเดียจะไปทำเป็นสคส.หรือว่าการ์ดอวยพรอะไรก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่อันนี้เป็นเหมือนกัน เป็นการ์ดละกันเนาะ ก็ ปรับขนาดองค์ให้เท่ากันค่ะ จากนั้นก็เดี๋ยวเราหาแบนเนอร์มาใส่ ตัวเทคของเก่าเดี๋ยวเราต้องลบทิ้งนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้จะเอาไว้ทำนายอากาศ ก็ต้องลบทิ้ง แล้วก็ขยับไซส์ขึ้นมาหน่อยนะคะ เดี๋ยวลองเป็นอันนี้ละกันเนาะ สังเกตว่า จากการจัดเรียงฟอนต์นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นใน Canva แล้วอย่าง เป็นตัวที่เราใช้อยู่อย่างนี้นะคะ ก็จะมีสิทธิ์ในการที่จะใช้ฟอนต์อื่นๆ ซึ่งอาจจะเป็นฟอนต์มีลิขสิทธิ์หรือว่าฟอนต์ที่ต้องจ่ายเงินได้ค่ะ จะต่างจากตรง Clip Studio นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะลองเลือกฟอนต์ที่ เหมาะสมค่ะ อันนี้ละกันดูไทยๆดี เป็นการอวยพรให้มีความสุข แต่ว่าใครจะเอาไปพลิกแพลงไปเป็นอย่างอื่นก็ได้นะ อันนี้เป็นความเจริญ โชคลาภ สุขภาพ บารมี ความรัก การงานมั่นคง หรือเรื่องของการงาน ก็สมปรารถนาค่ะ ลองทำไปเป็นแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ลองเอา element ต่างๆของตัวโปรแกรมมาใส่ได้เหมือนกันค่ะ ในเว็บเขาก็จะมีให้ แล้วก็จะมีในส่วนของ layer ด้วยนะ ลองตกแต่งดู ลองพลิกแพลงดูได้ค่ะ อันนี้ก็เอาไว้ข้างล่างค่ะ ก็เลยต้องจัดเรียง แต่ว่าถ้าทำจริงๆ แนะนำให้จัดเรียง layer ให้มีระเบียบ จะทำให้หายงง แล้วก็แก้ไขงานง่ายค่ะ นี่ก็จัดเรียงให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะออกมาเป็นการ์ดแบบนี้ ตั้งชื่อไฟล์ไว้ละ Ganesha Card จากนั้นเราก็จะเอาไฟล์จาก Canva ออกมานะคะ ถ้า Print with Canva นี่เราจะเสียตังค่ะ <laughs> ก็เลือกเป็นดาวน์โหลด ทีนี้ก็เลือกเป็น PDF นะคะ สำหรับ Print นี่ค่ะ เลือกเป็น PDF แล้วก็เลือกมา เลือกสี อันนี้เขาตั้งค่าสีมาได้นะ ว่าเป็น CMYK เลย ก็เดี๋ยวเราจะมา test print กับเครื่องปริ้นที่บ้านเรา ก็ดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ ก็นี่ค่ะ เรียบร้อย ก็จะเป็นไฟล์ แล้วก็สามารถที่จะกด print ออกมาค่ะ